ในส่วนของการท่องเที่ยวนั้นผมคิดว่ารายละเอียดมีมากมายที่ดำเนินการนะครับนโยบายของเราก็คือการท่องเที่ยวแบบมี คุณภาพมากกว่าปริมาณนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มีมาตรการต่างๆมากมายซึ่งเดี๋ยวรัฐมนตรีการท่องเที่ยวและกีฬาคงชี้แจงได้นะครับในส่วนของการเปิดประเทศ120วัน นะครับผมไม่ต้องการที่จะให้ทุกคนขาดความเชื่อมั่นในตรงนี้นะครับผมยืนยันนะครับวันนี้ก็เริ่มดำเนินการเปิดไปแล้วที่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แล้วก็จะมีการขยายไปยังจังหวัดต่างๆโดยรอบซึ่งทุกคนในพื้นที่ก็มีความพึงพอใจทุกอย่างมันต้องเริ่มเดินหน้านะครับเริ่มเดินหน้า ในโลกวิถีใหม่ท่านบอกว่าผมไม่ได้เตรียมอะไรไปเลยวันนี้ผมเตรียมทุกอย่างนะครับเตรียมความพร้อมการเจรจาเรื่องการท่องเที่ยวกับต่างประเทศ การดำเนินงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเตรียมทุกอย่างแก้ดูแลเรื่องกฎหมาย ที่ยังไม่เรียบร้อยยังไม่พร้อมดำเนินการอะไรที่ต้องปรับได้ก็ปรับเพราะกฎหมายบางอย่างนั้นใช้มาเป็นเวลานานแล้วนะครับแผนเปิดประเทศ ผมก็เคยกราบเรียนไปแล้วว่าเอาละถ้ามันสามารถทำได้ในช่วง เดือนตุลาคมเราก็ทำถ้าไม่ได้เราก็เปิดเป็น sector ไปก่อนการท่องเที่ยวจะทำยังไง วันนี้การท่องเที่ยวถึงเราจะเปิดเท่าไหร่ก็ตามนะครับถ้าตราบใดที่เขายังเป็นการแพร่ระบาดอยู่ในโลกใบนี้เนี่ย การที่เขาจะมามันแน่นอนต้องน้อยลงเสมอแต่ประเทศไทยเป็นเป้าหมายสำคัญที่เขาต้องการจะมา ถ้าสามารถดำเนินการได้โดยทั้งประเทศต้นทางและปลายทางผมก็เจรจากับทุกประเทศ นะครับคู่เจรจาพหุบ้างทวิบ้าง ก็หลายอย่างก็กำลังนำภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เราไปเป็นแบบอย่าง นะเพื่อจะติดต่อกันโดยตรงว่าจะส่งนักท่องเที่ยวกันมาอย่างไร วันนี้ก็สำหรับผู้ที่ ติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อก็มีการตรวจสอบก่อนล่วงหน้าทุกครั้งมีการฉีดวัคซีนล่วงหน้ามีการใช้ ATK นะครับแล้วก็มีสถิติการท่องเที่ยวสูงขึ้นเรื่อยๆ นะอาจจะเป็นจำนวนไม่ถึงล้านอาจจะจำนวนเป็นแสนแต่เราเริ่มต้นไปแล้วนะครับการเปิดตรงนี้ นะครับแล้วก็จะเปิดต่อๆไปขึ้นอยู่กับสถานการณ์โควิด -19 ซึ่งพวกเราต้องช่วยกัน